สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับ
ค่ะวันนี้เราก็มีข่าวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะมีข่าวอะไรบ้างเอ่ย
อืม โอ้โหของนิดนิวก่อนเลยค่ะถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
อืม อืม
ยังไงฮะ
เพราะว่ามีการรวบแก๊งเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ที่สุดของประเทศเลยนะคะ
โอ้
ฮะ
อ๋อโดยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษและทหารค่ะบุกทลายแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดค่ะรายใหญ่ที่สุดของประเทศหลังติดตามแก๊งนี้มานานกว่าสองปีรวม
ครับ โหด
อืม
มูลค่าทรัพย์สินที่ยึดและอายัดกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะ
โอ้โห
หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
ถูกต้องค่ะฟังไม่ผิดค่ะสำหรับแก๊งนี้ค่ะมีการจัดตั้งบริษัทบังหน้า
อ๋อครับ
มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็มีมากกว่า แปดสิบหก สาขา
ห้าแปดสิบหกสาขา
และมีเครือข่ายผู้ร่วมกระบวนการกระทำความผิดมากกว่า สองพันรายค่ะ
อือหือ
ภายใต้การสนับสนุนขององค์กรต่างๆทั้งกลุ่ม ไอ ที กฎหมายแล้วก็ผู้มีอิทธิพลนอกจากนั้นค่ะยังมีประชาชนเป็นลูกหนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย
โอ้โห
โอ้เยอะ
เออปรากฏเงิน
นะ
เยอะ
หมุนเวียนในเครือข่ายกว่า สี่พัน ล้านบาทเลยนะคะและที่น่าตกใจก็คือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกว่า
อื ม
หนึ่งพัน รายโอ้โหล่าสุดค่ะก็เตรียมขยายผลติดตามแล้วก็ดำเนินคดีออกหมายจับกันต่อไป
โอ้โห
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 ยังกับบริษัทใหญ่เลยนะ
อ๋อขนลุกไปหมดเลยเนี่ยเล่าไป
โอ้โห
มันมันแบบว่ามันดูโหเครือข่ายเยอะมากอ่ะ
ใช่ฮะ
ใหญ่จริงๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะ มาดูการดำเนินคดีกับผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้าน Single Gateway นะฮะที่เราจะเห็นว่ามันมีข่าวการแฮกเว็บทรงเว็บไซต์
อืมค่ะ อ่
เดี๋ยวนะ Single
ต่างๆฮะ
า
Gateway รัฐบาลก็บอกแล้วว่าไม่ทำไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็ไม่ทำแต่ว่าเขากลัวไงฮะ อย่างเรื่องพรบคอมพิวเตอร์อะครับ
อ
อ๋อเหรอฮะ
ผม
ืมอืมอืม
อ่าเขาเขาเชื่อมโยงมาอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
โดยทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา สั่งให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะฮะ
ค่ะ
ตรวจสอบกลุ่มพลเมืองต่อต้าน Single Gateway ว่าเป็นใคร
อืม
พร้อมมอบหมายให้สำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ หาทางป้องกันการเข้าถึงชั้นความลับทุกกรณี
อืม
ครับ
โดยพบว่าข้อมูลที่นำมาเผยแพร่ในเพจนั้น ไม่ใช่ข้อมูลลับนะครับ ทางตำรวจเขาว่ามาอย่างนั้น
ค่ะ อืม
ด้านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระบุว่าการออกกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ เป็นการคัดขยะที่อยู่ในระบบโซเชียล
อืม
ไม่ได้ต้องการไปแอบฟังการคุยกันแต่อย่างใดนะฮะ
อ๋อ
ส่วนผู้บัญชาการทหารบกนะครับระบุว่าพวกที่ปลดเว็บไซต์หน่วยงานราชการส่วนใหญ่เป็นเยาวชน
ค่ะ อ๋อ
คงได้ความสะใจแต่สูญเสียอนาคต
ค่ะ
โดยสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำความเข้าใจ หากยังก่อกวนอีกก็ต้องดำเนินคดีพร้อมยอมรับว่าเว็บของคสช.ก็โดนโจมตีเช่นเดียวกันแต่ไม่เสียหายอะไรนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้ก็
อ๋อ
เรื่องใหญ่
ถือว่า
เออก็ถือว่าเรื่อง
นะฮะ
ใช่ครับเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย
ใหญ่เหมือนกัน ค่ะ
อืม ครับ
นะครับต่อกันที่เรื่องของความมั่นคงกันบ้างครับแต่อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งครับ
อืม ตำแหน่ง
หืม
ความมั่นคงทางตำแหน่งครับที่แบบว่า
เหรอคะ <chuckles> ยังไงคะ
โอ้
ผมพูดได้เลยว่าเรื่องนี้นี่โอ้โหมีเสียวกันทั้งกองพันเลยนะครับ
อืม เออเออ
ยังไงอะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะครับ
เออ อืม
ฮะ
แหมโดยเฉพาะทหารนะครับ
<chuckles>
คนในเครื่องแบบทหารตำรวจเนี่ยนะฮะเรื่องของความภูมิฐาน
เออเออเออ
อ๋
อ๋
เรื่องของสุขภาพก็เป็น
อ
อ
เรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยทางด้านของนี่เลยครับผู้บัญชาการทหารบกครับพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ครับวันนี้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับของผู้บังคับหน่วยระดับกองพันส่วนรวมครับรวม
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบสี่ นาย
อืม
ดำเนินการทดสอบทั้งหมด สาม ท่าครับ
อ่า
เออมีอะไรบ้าง
มีดันพื้น
อ๋อ
อืม
ลุกนั่ง
ค่ะ
อืม
วิ่งสอง กิโลเมตรนะครับ
โอ้โ
อ๋อ
ก็ให้คุณกิตินำลองทำให้ดูนะฮะแต่
ห
<laughs> เออเออ
ว่า จะไม่ดีนะครับ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ไหว
เดี๋ยวจะ
นะ
มั้ง
เสียเวลานานไปนะครับ
อ่า
ซึ่งนะครับแต่ละผู้บังคับการนะก็แบ่งกันไปนะครับจะมีคะแนนเนี่ยต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
<laughs> อืม อืม
ร้อยละห้าสิบห้าแล้วก็ร้อยละห้าสิบ
โหเกณฑ์โหด อืมค่ะ
นะครับสำหรับถ้าเป็นหน่วยที่บัญชาการการรบเนี่ยก็จะ
อืมอืม
อืม
ได้ประมาณร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปนะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ครับ
<chuckles>
ตามลำดับไปนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะ
โดยพลเอกเฉลิมชัยมองว่าครับเมื่อผู้บังคับการกองพันแข็งแรงแล้ว
อืม
ก็จะไล่ลงไปเข้มงวดกับผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
อืม
ค่ะ
อ่า
ส่งผลให้สุขภาพร่างกายของกองทัพนะครับสมบูรณ์ตามไปด้วย
อื
อื
ม
ม
สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ครับจะให้
เออ
เออ
ยังไง
เวลาให้เวลาไปซ่อมครับ
ให้เวลา อ๋อมีซ่อมอีกอืม
ซ่อมครั้งที่สองครับ
แม
อ่า
ถ้าไม่ผ่านเนี่ยนะครับ
่
เอายังไง
ก็คิดว่าคงไม่สามารถเป็นผู้นำหน่วยได้ดี
โอ้ยแรงเออ
อาจจะมีการปรับย้ายตามความเหมาะสมอัน
โอ้โ
เด้งกันเลยทีเดียว
นี้
ห
ผู้
เชียว
อ๋อขนาดนั้นเลย
บัญชาการ ฐานบกนะครับท่านพูดมานะครับแต่ว่า
เออเออเออ
อืม
ก็ต้องดูด้วยว่าอยู่ในส่วนกำลังรบหรือไม่นะครับ
อืมอืมอืม
และก็ต้องอยู่
อืม
ถ้าถ้าอยู่ในส่วนกำลังรบเนี่ยก็ควรจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ
อืม
ส่วนผู้ที่ได้คะแนนเต็มนะฮะ
้
เออยังไงเขามีอะไร
อ่า
ท่านผู้บัญชาการทหารบกก็บอกแล้วฮะว่าเตรียมรางวัลไว้แล้ว
ให้ โอ้
แม
นะคะ
่
รางวัลอะไรก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิแต่ดูแล้วนะฮะก็เข้าใจได้นะครับว่าเอ่อผู้ที่แบบว่าขึ้นไประดับสูงๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบหย่อนยานในเรื่องของ
การออกกำลังกาย
สมรรถภาพใช่
ภาพอืม
นะครับ
ฮะ
ร่างกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะฮะ
อืมนะครับ
อ้าวก็ดีอยู่แล้ว
จริงๆเมื่อกี้พูดถึงน้ำหนักสะดุ้ง
เหรอฮะ
เออสะดุ้งขึ้นมาทันทีนะคะ
สะดุ้งโหยงเลยว่า
เออน้ำหนัก
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอฮะแหมนะครับ
มองตัวเองนิดนึงไง อ่าค่ะส่วนช่วงหน้าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างนั้นพักสักครู่ค่ะ